สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศุภานันท์ สันนิธิกวงศ์ นิสิตพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระค่ะ วันนี้ดิฉันได้นำเสนอสื่อสัมพันธภาพเพื่อการบำบัดทางการพยาบาล โดย นิสิตและผู้ป่วยนั่งทำมุม 45 องศาค่ะ นั่งพูดคุยกันภายในห้องปรึกษาระยะห่าง 2 ฟุตค่ะ เพื่อป้องกันการเผชิญหน้าผู้ป่วย โดยบรรยากาศภายในห้องเป็นกันเองและเงียบปราศจากผู้คนรบกวนค่ะ เคสกรณีศึกษา คุณดาราวรรณ หวานแท้ อายุ 30 ปี ดื่มแอลกอฮอล์เป็นระยะเวลา 5 ปี โดยถ้าไม่ดื่มแล้วจะมีอาการหงุดหงิดใจสั่น แพทย์วินิจฉัยเป็น alcohol dependence ต้องการที่จะเลิกดื่มแอลกอฮอล์ วันนี้ดิฉันจะเข้าไปคุยเพื่อสร้างสัมพันธภาพเพื่อเข้าบำบัดกับผู้ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันนะคะชื่อนางสาวศุภานันท์ สันทิกวงศ์นะคะ เป็นนิสิตพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่3นะคะจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระนะคะวันนี้นะคะดิฉันจะมาทำหน้าที่ของผู้ป่วยจิตเวชนะคะ ไม่ทราบว่าคุณดารวรรณเป็นยังไงบ้างคะ
คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไงคะ
ค่ะดิฉันนะคะเปิดจากแฟ้มประวัติของคุณดารวรรณจากทางโรงพยาบาลนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะดิฉันทราบข้อมูลของคุณดารวรรณเท่าที่คุณได้บอกกับทางโรงพยาบาลไว้นะคะ และเรื่องที่เราคุยกันวันนี้นะคะจะเป็นความลับระหว่างเราสองคนนะคะ โดยการพูดคุยวันนี้นะคะเราใช้เวลาประมาณ30นาทีนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะให้คุณดารวรรณนะคะได้จำสิ่งที่บอกไป3สิ่งนะคะ รถไฟดอกไม้สร้อยคอนะคะคุณดารวรรณลองทวนดูอีกทีนะคะ
รถไฟ ดอกไม้ สร้อยคอค่ะ
ค่ะจำไว้ให้ดีๆนะคะเดี๋ยวดิฉันนะคะจะย้อนกลับมาถามใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเช้าคุณดารวรรณทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีเนาะคุณจำสิ่งที่ได้บอกไปสักครู่ได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
ลองทวนอีกทีได้ไหมคะ
รถไฟ ดอกไม้ สร้อยคอค่ะ
ค่ะตั้งแต่เกิดมาคุณดารวรรณกลัวอะไรมากที่สุดในชีวิตนี้เลยคะ
กลัว หนอนค่ะ
กลัวหนอนเนาะแล้วนอกจากกลัวหนอนมีอะไรที่กลัวอีกไหมคะ
ความ
กลัวความมืดเนาะคุณดารวันนี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆที่คนอื่นเขาไม่ได้ยินไหมคะ
มีบางครั้งค่ะ
แล้วคุณดารวันทำยังไง กับมัน
พยายาม พยายามคุยกับคนอื่น อยู่กับเพื่อนค่ะ
คุณดารวันได้เห็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้เห็นกันไหมคะ
ก็ มีบ้างค่ะ
แล้วคุณทำยังไงกับสิ่งที่เห็นคะ
รีบเดินค่ะ
ค่ะคุณดารวันมีเรื่องไม่สบายใจไหมคะ
มีค่ะ
เรื่องอะไรไหนลองเล่าให้ดิฉันฟังได้ไหมคะ
ก็ การที่ต้องปรับตัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนอื่นในสังคมใหม่ๆค่ะ
รู้สึกกังวลใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า คุณดารวันนี่นอนหลับพักผ่อนดีไหมคะ
ก็ นอนไม่ค่อยหลับ
แล้วคุณดารวันทำยังไงกับ ตัวเองคะให้นอนหลับ
ก็เล่นโทรศัพท์ค่ะ
แล้วทำอย่างอื่นอีกไหมคะพูดคุยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะ อ่าคุณจำได้ไหมคะว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
จำได้ค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
26 กรกฎาคม
ปีอะไรคะ
2540ค่ะ
ค่ะจำสิ่งที่ดิฉันให้ทวนไปสามสิ่งได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
ลองทวนอีกทีนะคะ
รถไฟดอกไม้สร้อยคอค่ะ
โอเคค่ะ จำได้ไหมคะว่าหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันคะ
จำได้ค่ะ
มีกี่วันคะ
7 วันค่ะ
จังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ภาคไหนคะ
ภาคกลางค่ะ
ค่ะ เดือนกันยายนมีกี่วันคะ
30 วันค่ะ
คุณดารวันทราบไหมคะว่าหนังสือกับสมุดแตกต่างกันอย่างไร
ก็หนังสือก็จะเป็น มีนิทานเป็นเรื่องราวแต่ว่าสมุดจะไม่มีอะไร
ค่ะ คุณดารวันรู้จักสุภาษิต ลิงได้แก้วไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเนาะ ถ้าคุณดารวันเห็นคนกำลังจะเดินตกหลุมอะค่ะคุณดารวันจะทำอย่างไรคะ
ก็เตือนเขาค่ะ
อืม คุณดารวันชอบบวกลบเลขไหมคะ
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบเนาะ อืม คุณดารวัน ชอบทานอาหารอะไรคะ
ของหวานค่ะ
ชอบทานของหวานเนาะ ตอนนี้คุณดารวรรณมีอะไรให้ดิฉันช่วยไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ คุณดารวรรณนี่อยากกลับบ้านไหมคะ
อยากค่ะ
คุณทราบไหมคะว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่
ติดเหล้าค่ะ
คุณดารวรรณนี่ทานยาครบตามที่หมอสั่งหรือเปล่าคะ
ก็มีบางครั้งที่ลืมบ้างค่ะ
ถ้าคุณดารวรรณอยากกลับบ้านนะคะคุณดารวรรณจะต้องทานยาให้ครบตามที่หมอสั่งนะคะ คุณดารวรรณเนี่ยพยายามเลิกเหล้ามานานหรือยังคะ
ก็สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ปกติเนี่ยคุณดารวรรณดื่ม มากแค่ไหน
ก็ วันหนึ่งต้องมีมื้อหนึ่งค่ะ
เวลาดื่มรู้สึกอย่างไรแล้วก็อาการเป็นยังไงคะ
ถ้าดื่มแล้วจะรู้สึกแบบ เครียดอะค่ะรู้สึกดี จากที่มือสั่นก็เป็นปกติ
แล้วพอคุณดารวรรณหยุดทานค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
หงุดหงิดง่ายค่ะ แล้วก็เครียด โมโห ทำงานไม่ได้ค่ะ
อืม คุณจะเกิดอาการถ้าคุณเกิดอาการเหล่านั้นนะคะคุณจะทำยังไงคะ
ก็ต้องกินเหล้าอะค่ะ
กินตลอดเลยใช่ไหมคะที่เกิดอาการแบบนี้
ค่ะ
คุณเวลาคุณกินเหล้าอะค่ะคุณทราบข้อดีข้อเสียของมันไหมคะ
รู้แต่ว่าถ้ากินแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะ
ข้อเสียของเหล้านะคะคือกินแล้วมันจะทำให้ ตับทำงานผิดปกตินะคะหัวใจผิดปกตินะคะซึ่ง พยายามเลิกเหล้านะคะพยายามเลิกทานเนาะแล้วก็ทานยาให้ครบตามที่หมอสั่งนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีอาการปวดหัวนะคะให้รีบแจ้งพยาบาลหน่อยนะคะ ถ้าคุณดารวรรณได้ยินเสียงแว่วหรือเห็นภาพที่คนอื่นไม่เห็นนะคะให้พยายามหาเพื่อนคุยนะคะเพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะและเพื่อ ให้ สุขภาพ ความคิดของเราอะค่ะดีขึ้นนะคะไม่เครียดไม่กังวลเนาะ ถ้าคุณดารวรรณรู้สึกนอนไม่หลับนะคะให้นอนพักพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คุณดารวรรณลองทวนอีกรอบได้ไหมคะสิ่งที่พยาบาลได้บอกไป
ก็ ทานยาให้ครบค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าได้ยินเสียงแว่วๆก็พยายาม
เดี๋ยวทางเรานะคะจะมา คุณดารวรรณ ครั้งหน้านะคะที่จะพยายามเลิก นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าจำที่เราคุยกันครั้งนั้นได้ไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดิฉันชื่อว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ดิฉันชื่อว่าอะไรคะ
อาวันค่ะ
อ่า ไม่ทราบว่าคุณดารวรรณเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกดีขึ้นไหมจากที่เราได้พูดคุยกัน
ก็มีบ้างค่ะที่แบบว่า หงุดหงิดอะค่ะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มแบบว่าไม่ดื่มเหล้าอะค่ะ จากที่แบบเคยดื่มหนักๆค่ะ
ก็เปลี่ยนเป็นไม่ค่อยดื่มน้อยดื่มน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะพยายามเลิกพยายามไม่คะ
ก็ ค่ะ
ไม่มีเอาไปทิ้งหรือว่าโยนกินเนาะ
อืมไม่ค่ะ
คุณดารวรรณยังมีเรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องเครียดอะไรไหมคะระหว่างช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็มีบ้างค่ะ แบบ เสียงข้างๆเสียงดัง
นอนหลับไม่เพียงพอเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ นอนไม่ค่อยหลับอะค่ะเพราะว่าทั้งแสงไฟทั้งเสียงข้างๆเสียงรบกวน หลายอย่างอะค่ะ
แล้วปรับตัวกับคน กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเราต่างคนต่างที่มาค่ะคือแล้วมาอยู่รวมกันมันต้องปรับตัวอีกเยอะอะค่ะ ปัญหาเรื่องการอยู่ร่วมกัน การ ใช้ของอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม แล้วมี เรื่องไม่สบายใจเรื่องอื่นไหมคะ หรือว่าจะมีแค่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากกลับบ้านด้วยค่ะเพราะว่าห่วงคนที่บ้าน
รู้สึกเหงาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีคนอยู่ด้วย
แล้วก็แล้ว อย่างเรื่องเหล้าอย่างเงี้ยค่ะที่พยาบาลได้บอกไปข้างต้นนะคะก็ พยาบาลจะแนะนำนะคะว่าอย่าง งดเหล้านะคะก็อย่างเช่น 1สัปดาห์ก็ทานแค่1แก้วนะคะแล้วก็ค่อยยืดเวลาไปเป็นสัก2สัปดาห์1แก้ว3สัปดาห์1แก้วเดือนหนึ่ง1แก้วนะคะแล้วก็ยืดเวลาระยะเวลาออกไปนะคะโดยที่ พยายามลดปริมาณของเหล้าให้น้อยลงนะคะคุณดารวรรณก็จะเลิกเหล้าได้ นะคะแต่ว่าต้องอาจใช้ระยะเวลานิดหนึ่งเนาะแล้วก็ปรับตัวนะคะพยายามเข้าหาเพื่อนพูดคุยกับเพื่อนนะคะเพื่อที่ว่าจะได้มีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่คิดมากแล้วก็ไม่เหงานะคะแล้วก็การนอนพักผ่อนนะคะก็คุณดารวรรณอาจจะฟังเพลงก่อนนอนนะคะเพื่อให้นอนหลับพักผ่อนได้สบายใจขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากนะคะให้รับประทานยาให้ตรง มื้ออาหารนะคะแล้วก็ทานให้ครบนะคะ มีอะไรสงสัยไหมคะ
อืมไม่มีแล้วค่ะ
ให้ดิฉันนะคะหวังว่า คุณดารวรรณนะคะจะนำสิ่งที่ได้บอกไปนะคะไปใช้ได้นะคะให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสนทนาเพื่อการบำบัดนะคะระหว่างนิสิตพยาบาลกับผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิตเวชนะคะหวังว่าคลิปของดิฉันนะคะจะมีประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจนะคะในการพยาบาลผู้ป่วยจิตเวชไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณอาจารย์สนธยามณีรัตน์ค่ะและอาจารย์พนภาเรืองกิจที่ให้คำปรึกษาและคำแนะนำความรู้เกี่ยวกับจิตเวชค่ะขอบคุณค่ะ